ครับกราบสวัสดีครับวันนี้ผมมีชุดสูบน้ำบาดาลนะครับ ราคาสุดประหยัดนะครับตัวนี้ผมพามาชมสเปคปั๊มกันก่อนนะครับปั๊มของผม ก็จะเป็น750 วัตต์นะครับหรือ1แรงม้านะครับแบรนด์ Lebento นะครับตัวนี้สำหรับตัวปั๊ม ได้น้ำสูงสุด 15.5 คิวดูดลึกไม่เกิน 45 เมตรนะครับท่อเอาเลทออก 2 นิ้ว ตัวนี้ก็ได้ประกอบลงตู้เหล็กนะครับสำหรับตัวกล่องควบคุมของเขาประกอบลงตู้เหล็กจะมีเบรกเกอร์และเสือกันฟ้าผ่ากับจุดต่อ สายปั๊มครับ แล้วก็จะมีของแถมให้ไปก็สายดำแดงนะครับแบรนด์อินเตอร์ลิงก์แล้วก็สายดินแท่งกาวเชือกฝาบ่อนะครับ connector สำหรับสายปั๊มเราก็จะต่อให้ไปนะครับยาว 50 เมตรนะครับชุดนี้นะครับ ชุดราคาสุดประหยัดนะครับสำหรับปั๊ม1แรงก็อยู่ราคาอยู่ที่ 15,050 บาทนะครับ 15,050 บาทพี่ท่านใดสนใจก็สามารถ สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ3แผงนะครับลืมไปว่าให้ไป3แผงนะครับกับชุด1ชุดปั๊ม1ตัวนะครับก็สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ